เรามาพูดถึง vivo กันหน่อยละกัน vivo ล่าสุดเปิดตัวสมาร์ทโฟนจอพับรุ่นใหม่นะครับ ที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีในเมืองไทยมาก่อน มีรอบนี้เปิดเลยห้าสี่รุ่น <laughs> นะสี่รุ่นเนี่ย อันนี้ยังไม่เคยเปิด
อ่า X อ่า X Fold หนึ่งสองสามสี่
แต่เมื่อวานเนี่ยเปิดแล้วตัวแรกในไทยนะครับ
อ่า
ก็คือ Vivo X Fold ไฟว์ นะครับ ว่านับว่าเป็นรุ่นแรกนะครับของแบรนด์ ซึ่งแน่นอนว่า
อืม
เรื่องเนี้ยมันเอามาชนอะไรไม่ชนหรอก
อ่า
มันชนกับซาซามาชุง
อ่าเราเคยพูดไปแล้ว
อืม
C โฟ เจ็ดอ่ะอ่า
ใช่ไหม C โฟร์ เจ็ด แต่ว่าไม่ได้ชนแค่ซัมซุงตัวเดียว อืม
อ่า
เขาบอกว่าจะไปชนกับ Honor Magic วี ไฟว์ ด้วย อืม
เออเขาก็ทำมาเหมือนกันอืม
เออ ก็มีพับเหมือนกันอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
ซึ่งมาในแนวคิดนะครับ เขาชูเลยนะ ก็คือ so light so strong นะ นี่คือแนวคิดของเขา
อ่า
นะครับอ้าว
ทั้ง ทั้งทั้งบางทั้งแข็งแรง
ลองมาฟังแบบว่าเรื่องราวคร่าวๆกันก่อน อืม ว่าเกิดอะไรขึ้น
นะฮะ
อืม
ใช่ทั้งบางทั้งแข็งแรงนะครับดีไซน์นี่คือ vivo vivo
vivo สุดๆ เนี่ยดูจากรูปเนี่ย คุณเห็นในจอก็น่าจะเห็นละ
เนี่ย vivo vivo มากเลยนะครับนี่
ฮะ
ซึ่งดีไซน์ของเขาเนี่ยเป็นแบบบานพับที่เรียกว่า Armor Architecture สอง
อืม
นะครับ ที่ประสานวัสดุวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์แล้วก็อลูมิเนียมเกรดอากาศยาน
อือหือ
นะหรือเรียกว่า Aerospace Grade นะครับมอบความแข็งแรงในน้ำหนักที่เบากว่า รองรับการพับได้มากถึง
ฮะ
หกแสน ครั้ง
ว้าว อืม
ครับ หกแสน ครั้งไม่เป็นอะไรเลย <laughs> นะฮะเออ
อือหือ เยอะอะไรได้ขนาดนั้น
เออมีสองสีให้เลือกใช้นะครับได้แก่สีเทาไทเทเนียมเกรย์อ่า แล้ว
เออ
ที่มีน้ำหนักสองร้อยสิบเจ็ดกรัมและก็บาง สี่จุดสาม มิลลิเมตรนะครับเมื่อกางออกนะอ่า แล้วก็มีสีขาว
อืม
Feather White อ่าให้ลุคเรียบหรูมีระดับนะครับน้ำหนักสองร้อยยี่สิบหกกรัมแล้วก็บาง
เออ
สี่จุดห้าห้า มิลลิเมตรเมื่อกางออก
อือหือ
นะโอ้สีมันขึ้นอยู่กับความหนาด้วยนะ
ครับผม
เออแล้วแต่ใครจะชอบสีอะไรนะฮะ หน้าจอนะครับเมื่อกางออกจะมีขนาดถึง แปดจุดศูนย์สาม นิ้ว
อืม
อ่าความละเอียดนะครับ ทู เค นะ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบพี
ฮะ
refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับความสว่างปรับได้สูงสุดถึง สี่พันห้าร้อย นิตอ่า ความมาตรฐานนะครับ
อืม
Sys Master Color Display
เออ
ให้สีสันสมจริงถนอมสายตาได้ตอบสนองได้อย่างแม่นยำนะครับ แล้วก็หน้าจอนอกนะครับ
อืม
หกจุดห้าสาม นิ้วอ่า
ฮะ
มาพร้อมกับความละเอียดนะครับสว่างความละเอียดสูงสว่างสีสันสมจริงถนอมสายตานะครับแบบเดียวกับจอหลักเลย
อืม
นะครับ
อืม
ซึ่งก็มอบประสบการณ์นะครับที่ครบเครื่องนะครับไม่ว่าจะพับหรือจะกาง <laughs> เออ
ฮะ อืม
คุณก็ได้เห็นหน้าตาสวยสดงดงามของจอนะครับแล้วก็ถนอมสายตาด้วย
นะ เยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง vivo เนี่ยเขาขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ตนะครับ Snapdragon แปด Gen สาม นะครับ ผสานกับ แรม นะ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ Ultra
อ่า
นะอืมแล้วก็หน่วยความจำ ยู เอฟ เอส สี่จุดหนึ่ง นะครับ รองรับการใช้งานหนักได้อย่างราบรื่น
อ่า
และเสริมพลังด้วยแบตเตอรี่ Blue Volt Silicon อ่า Anode Gen สี่ อืม
อ่า
นะครับ ความจุสูงถึง หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นความจุสูงสุดของสมาร์ทโฟนจอพับในปัจจุบันที่วางขายในประเทศไทยนะครับ
อ่า
ก็
จริงครับ
รองรับการชาร์จไว แปดสิบ วัตต์ ชาร์จไร้สาย สี่สิบ วัตต์ เสริมความแข็งแรงด้วยมาตรฐานทนน้ำ
อืม
ไอ พี เอ็กซ์ แปด เก้า เก้า plus
โอ้โหมาหมดเลย
อื้อหือ มาครบ เพราะมาตรฐานทนฝุ่นระดับ ไอ พี ห้า เอ็กซ์ ทนต่ออุณหภูมิต่ำสูงสุดถึงลบยี่สิบองศาเซลเซียสนะครับและผ่านการทดสอบการพับใต้น้ำได้ถึงพันครั้ง
โอ้
อืม
โอ้โห พับใต้น้ำได้ด้วย
นะ พับใต้น้ำได้คุณโธ่
โอ้โห
นะกันน้ำได้อยู่แล้วนี่ใช่ไหมมันก็พับใต้น้ำแม่งไปเลย
ใช่ใช่
สะท้อนถึงความทนทานควบคู่กับมาตรฐานระดับเรือธงนะบอกงี้เจ๋ง
อืม
อืม
อือหือ
อืม
มาแรงนะเนี่ย ตอนมาแรง มาแรงมากเลย <laughs> เนาะ
เปิดสเปคดีนะ เปิดสเปคดี นี่ฟังมาเรื่อยๆ นี่รู้สึกเลยว่ามือถือดีมาก
เนี่ย มือถือดูดีนะ ดูมีระดับนะครับ อ่ะ
ครับ
ซึ่งดูข้างในเครื่องบ้าง ซอฟต์แวร์เขามีอะไรนะครับ เขามี
อ่ะดูหน่อย
ฟีเจอร์ที่เรียกว่า เอ ไอ Smart Office แบบครบวงจร เออ
ฮะ
นะครับ เช่น Origin Workbench ที่รองรับการเปิดใช้งานได้พร้อมกันสูงสุด ห้า แอปในจอเดียว
อืม
เออ ปกติที่ผมเคยเห็นมันได้อยู่ประมาณสักสาม เออ
ฮะ
นี่รอห้าเลย <laughs> นะฮะ
อืม
นะครับ ช่วยทำให้การใช้งานนี้เป็นไปได้ไปได้อย่างลื่นไหลเลยทีเดียว แล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่า Vivo Doc Master ที่สามารถเปิดและแปลงไฟล์เอกสารได้หลากหลายรูปแบบ โดยไม่ต้องใช้แอปเสริมเลยครับ
อือหือ
เออ
อืม
นะ แบบจะเปลี่ยน พี ดี เอฟ เป็น Doc เป็น Doc เป็น พี ดี เอฟ อะไรว่ากันไป
ครับ
นะครับ รวมถึง Smart Call Assistant and เอ ไอ Transcript นะครับ ช่วยแปลงเสียงเป็นข้อความสรุปบทสนทนา แล้วก็แปลภาษาแบบเรียลไทม์นะครับ ระหว่างการโทรนี่แหละ
อืม
อีกทั้งยังเสริมระบบความปลอดภัยขั้นสูง เช่น ป้องกันข้อมูลรั่วไหล การกรองสายรบกวนจากเบอร์แปลก และระบบซ่อนการแจ้งเตือนอัตโนมัติขนาดแชร์หน้าจอ
ฮะ
นะครับ เออ เวลาแชร์เข้าจอเช่น ในมีในทีมอะไรเงี้ย อืม มันก็กันแจ้งแจ้งเตือนออกมาเลย ไม่ให้มันรบกวนซะ เออ
อือหือ
นะครับ อ่ะนี่คือซอฟต์แวร์ภายในนะครับ
นะ
ที่ช่วยให้
ซอฟต์แวร์ภายในคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องกล้องบ้างแล้วกัน
อืม ฮะ
นะฮะ ก็ เอ็กซ์ โฟร์ ไฟว์ ของ vivo เนี่ยมีกล้องหลังอยู่สามตัวนะครับ ทุกกล้องในความละเอียด ห้าสิบ ล้านนะ อืมห้าสิบ
โอ้โห
ล้าน
ให้มาหมดเลยทุกตัว
เจ๋ง
อ่า
ให้หมดเลยนะ ซึ่งอันนี้ก็พัฒนาร่วมกับแบรนด์หลักของเขานะฮะ Zeiss อืม
ไซส์
นะอื
อ่า
Zeiss นะครับก็ครอบคลุมเลนส์หลักนะฮะก็มีทั้งเลนส์
ไซส์
telephoto ซูม สาม เท่า แล้วก็เลนส์ ultra wide หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา พร้อมฟีเจอร์ถ่ายภาพ
ครับ
Portrait ระดับมืออาชีพนะครับ อาทิ Dual Display Preview ที่ช่วยให้สามารถเซลฟี่จากกล้องหลังได้นะครับ
อืม
รวมถึงจัดเฟรมภาพจากจอหลักนะฮะขณะดู preview แบบ
อืม
real time จากหน้าจอนะ ฝาหน้าเป็น Flex Mode นะครับสำหรับตั้งเครื่องถ่ายโดยไม่ต้องใช้ขาตั้งนะครับ แล้วก็มี เอ ไอ Image Studio นะครับที่จัดเต็มฟีเจอร์มาเพื่อช่วยให้การปรับแต่งภาพเป็นไปได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็สร้างสรรค์ด้วย อืมนะ
อืม
กล้องก็เจ๋ง อืม
คือ
นะ
หน้าตามาดี กล้องก็ดีอะไรดี
อืม
เออทุกอย่างดูดีไปหมดเลยเนาะเออ
อืมนะ
นะครับ นี่จริงๆเขาก็มี เอ ไอ สามารถที่จะลบรูปลบอะไร แก้ไขรูปอะไรได้หมดเลยนะ อ่าเหมือนกับมือถือเดี๋ยวนี้ทั้งหมดอะที่มี
อืม
เอ ไอ อะเขาก็มีเหมือนกันอ่า
ฮะ อือหือ
นะครับ ซึ่งระบบปฏิบัติการที่ใช้นะครับ มี FunTouch โอ เอส นะครับ บน Android สิบห้า
ฮะ
อ่า
อืม
นะ แล้วก็มีนะครับ การเชื่อมต่อ ห้าจี ห้าจี ยังไงก็ต้องมีเนาะราคาสูงขนาดนี้ <laughs> ตัวเรือโทรขนาดนี้ต้องมี
อือหือ
ห้าจี มี เอ็น เอฟ ซี Bluetooth ห้าจุดสี่ Wi-Fi เจ็ด นะครับ ใส่ซิมได้สองซิม
ฮะ
อ่า สแกนนิ้วก็มีนะ
อืม
แต่สแกนข้างเครื่อง <laughs> อ่า
ฮะ
นะครับ แล้วก็พอร์ตที่ใช้ครับ เป็น ยู เอส บี ซี สามจุดสอง อ่า
อืม
นะฮะ ลำโพงเป็นลำโพงคู่ ซึ่งทั้งหมดนี้สนนราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท หกหมื่นมีทอนหนึ่งบาท
โอ้ตายแล้วไอเราก็นึกว่าทอนเออสักสักสักสามสี่ร้อยเอาไม่ <chuckles> บาทเดียว
ทอนหนึ่งบาท นะฮะ
เออน่ารักอ่ะแต่หกหมื่นก็มีทอนแหละอ่ะใช่ <chuckles>
อ้าว อ่าใช่ ซึ่งคุณจะได้เรมสิบหกกิกและรอมห้าร้อยสิบสองนะฮะ อ่า
ครับ
นะ และมีโปรโมชั่นด้วย ใครที่ซื้อภายในวันที่หกสิงหาถึงที่ถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะฮะ
อืม
มีของสมนาคุณนะครับ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะครับ รับไปเลยถ้าซื้อนะ อ่า
อืมอืม
ประกอบไปด้วย Vivo Care ประกันตัวเครื่องสองปี และประกันจอแตกสองปีแรกหนึ่งครั้ง มูลค่า สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ฮะ
แล้วก็มีเคสสำหรับรุ่นนี้ให้ <laughs> อ่า อีก เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อืม
อีกหนึ่งอัน อ่า
ครับ
และยังมีเก่าเลขใหม่นะครับ มอบส่วนลดเพิ่มจากราคาประเมินสูงสุดอีก แปดพัน บาท อ่า
อือหือ
นะครับ อ่ะ แต่เนื่องจากว่าเขาไม่ได้สปอนเรานะฮะ เราก็เลยขออนุญาต
ครับผม
พูดอีกมุมหนึ่งแล้วกัน
อ่าได้อืม
นะครับ ซึ่งหลายคนคิดว่า เอ้ย เข้าไทยแล้วราคาก็น่าจะใกล้ๆกับจีนมั้ง เพราะจีนที่ขายอ่ะ ราคาประมาณ สามหมื่นห้าพัน เท่านั้นเองฮะ
อ่าถูกอืมทำไมเข้าบ้านเราแล้วแพงอะไรได้ขนาดนั้น
นั่นน่ะสิครับ
อืม
มันแพงตรงไหนแพงศุลกากรเหรอ เอ๊ะก็ไม่ใช่ เพราะนี่มันเครื่อง global
เออ
เพราะว่าอย่าลืมนะครับ ถ้าแบรนด์จีนเนี่ย ROM จีนกับ ROM global มันไม่เหมือนกันนะ
อะฮะ
เออ ถ้า ROM global มันอาจจะต้องบวกบวกสักหน่อย ถ้าบวกอย่าง อย่างมากก็ไม่น่าจะเกินสี่หมื่นกว่าๆไหมเออ
อืม
สี่หมื่นกว่าๆอันนี้ล่อไปเกือบหกหมื่นเลย
ครับ
มันก็เลยคิดว่า เอ๊ะมันจะไหวหรือ มันจะอยู่ได้หรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ย อืม
อืม
นะครับ อ่ะ อ๋อ แต่มีเรื่องนึงยังไม่ได้พูด เรื่องของ
ครับ
อัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ FunTouch โอ เอส
อือฮึ
ของ vivo เนี่ย เขาบอกว่าจะได้รับการอัปเดตนะครับ เฉพาะรุ่นนี้นะ
ครับ
สี่ปี
โอ้โฮอืม
อัปเดตเวอร์ชันสี่ปี แล้วก็ความปลอดภัยเป็น patch นะครับ อีกห้าปี
อืม
นะ เพราะฉะนั้นใครซื้อมาเน้นใช้นานก็คือ โอ้ อัปเดตอัปเดตแน่นอน สี่ปี ช้ำๆเลย
อะฮะ
นะครับ อ่ะ
นะ อ้าว เนี่ยแหละ มือถือนะครับ ลองดูใครที่เป็นสาวก vivo ก็น่าจะชอบแหละนะครับ แล้วถ้าใครแบบว่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของมือถือพับอยู่แล้วด้วยนะ มือถือจอพับทั้งหลายแหล่เนี่ย ก็ลองไปลองดูกันได้ อืม
นะ
นะ อืม ท่านน่าจะชอบ
อ่ะ
นะครับ